นี่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องลักษณะนี้ก็จะมีน้ำอยู่ข้างหลังเราก็ใส่ไป แล้วเขาก็จะมีตัวพ่นอย่างนี้นะคะ สะดวกสบายมาก ทำแล้วมันก็เงาขนาดนี้ทำตอนนั้นยังสวยเลยผม
จะไปเลยอะติดจมูก
ปลายเสีย
อืม
แดงๆ ผมยาวไวอยู่นะของพี่แต่ก็
อืม
เพราะว่าตอนนั้นยังสั้นๆอยู่เลยเนาะ
เพิ่ง
ด้วยมันร้อนด้วย วันนี้อากาศมันร้อน
อันนี้เป็นเครื่อง
แอร์มีแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเปิด <laughs> ถ้าไม่ร้อนจริงๆใช่
โหเข้าท่าเนาะ เครื่องแบบนี้ อันนี้ที่สั่งมาใหม่ใช่ไหมเครื่อง
ไม่ต้องจับมา
ใช่มันไม่ต้องจัดไงก็เลยอยากได้
สะดวกสบายดี
เลยมัวแต่นั่งจับเองก็ได้ลูกค้าอีกเด้
เองจะได้เรียกเดินไปนู่นไปนี่ได้ไงถ้าเองไม่ต้องมานั่งจับอะไรเงี้ย
เขาเรียกอะไรทรีทเมนต์
ไม่ถ้าอันนี้มันก็เป็นตัวช่วยให้ผมมันก็จะเป็นไออุ่นๆไอก็จะช่วยความชื้นไออุ่นๆก็คือ ให้ครีมมันเข่าผมอะไรเงี้ยนะแต่แล้วแต่
ผลักดัน ผลักดันให้เข้าผม
ไอตัวนั่นน่ะที่มันต่างราคากันมันเป็นก็พี่ใช้ครีมคนละตัวกันไง ถ้าทำทรีทเมนต์ธรรมดาที่บอกว่า200ก็เป็นครีมทรีทเมนต์ที่เป็นถุงเนี่ย ถ้าว่าทำเคลือบแก้วก็เป็นตัวเนี่ย
อ๋อรู้อยู่ รู้อยู่เพราะว่า
แต่ว่าทำมันเนี่ยเหมือนกัน
แต่ก่อนเคยทำกับพี่แรมทุกอาทิตย์เลยไอ้พวกเคลือบเงาอ่ะ
อืม
ผมดีมากเลยนะตอนนั้นอ่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวโหไปอยู่อิตาลีตั้ง2 ปีเนาะมันไม่ได้มีโอกาสทำแบบนี้ไง
สมัยก่อนเราไม่ค่อยโดนเคมีหรอมั้งมันก็เลยดีอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มัน
เนาะจริงอ่ะ
โดนเคมีบ่อย
เนี่ยผมแบบทรงแบบในรูปเนี่ยสวยเนาะ
อืม
แต่ว่าเราต้องเซตมันอ่ะ
ใช่มันเซ็ตมันต้องเซ็ตพวกนั้นอ่ะ
นี่นะคะเป็นไอแบบนี้ เทคนิคใหม่ๆ แต่บางร้านแถวชนบทก็จะไม่มีเนาะแบบนี้เนาะโดยมากก็ จะพวกในเมืองมากกว่า
ใช่ ในเมืองเท่าไหร่เก่าที่เขามีเครื่องอบแบบเก่ามันไม่เสียเขาก็ไม่อยากจะซื้ออะเขาก็ไม่อยากจะทิ้งไง จะมองดูหน้าแม่โอน
<laughs> น้ำอะไรไม่ไหลตั้งแต่เมื่อคืนโอ้ยยังว่ามันเขาซ่อมท่อตรงไหน
ก็ซ่อมป้าเปล่าแม่ว่า
เหรอ เขาก็น่าจะแจ้งเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกับอะไรเราจะได้ตวงน้ำเอาไว้
เออเองจะได้ นี่ก็ลองไว้กะละมังมีกี่ลูกก็ลองกันไว้
นี่ไม่รู้ไงว่าเขาอันนี้เนาะ ก็ทำแบบนี้แหละชุดก่อนก็ทำแบบนี้แต่ว่าเป็นคนละเครื่องอันนี้เขาเอามาใหม่ไง นี่นะทำแบบนี้เนาะสบาย
อืม
สบายช่างเลยแหละเนี่ยแบบเนี้ย
สบายช่างสบายลูกค้า
เทคนิคเก่ามันใช้ครอบเอาไงต้องนั่งแล้วก็ครอบอันนี้นอนได้เลยสบาย สะดวกสบายใช้แบบนี้ โหน่าจะเปิดแต่นานแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ่ายไปจนเดี๋ยวนี้แล้ว เป็นควันมันทำให้เขาเรียกอะไรไอมันอะ ทำให้ผมเกล็ดผมมันเปิดไง
4 โมงมึง3 โมงเนี่ย กูไปนึกภาพว่าผมมึงบางอ่ะ
มึงไอโอ๊บไปกี่นาที
25 นาที
อืมไม่ต้องได้ดีดอกไม่ต้องของกูไม่ต้องหนี
เครื่อง